ลงภาพบอกเล่าเรื่องน่ารัก เกรท วรินทรลงภาพบอกเล่าเรื่องราวน่ารักสองเด็กน้อยเก็บหอมรอมริบเทกระปุกมาซื้อทองร้านเจ๊กุ้ง พระเอกสุดหล่อเกรท วรินทรที่ตอนนี้สถานะยังโสดและหัวใจยังว่างมากๆจนคุณแม่กุ้งหรือที่แฟนคลับรู้จักกันในนามของเจ๊กุ้งเจ้าของร้านทองหวังเงินไทยแห่งเมืองเพชรบุรีตามหาว่าที่สะใภ้ให้ลูกชายอยู่บ่อยๆจนเป็นที่เลื่องลือมากๆสาวๆหลายคนแห่อยากยื่นใบสมัครเป็นแถวเพราะคุณแม่จะมอบทองคำให้แบบชุดใหญ่ ล่าสุดมีภาพน่ารักน่ารักจากร้านทองเจ๊กุ้งโดยในอินสตาแกรมของเกรทได้ลงภาพของสองเด็กน้อยที่มาซื้อทองที่ร้านหวังเงินไทยเป็นเงินจากการเก็บหอมรอมริบด้วยการหยอดกระปุกทุกวันจนกระทั่งสามารถมาซื้อทองได้ ซึ่งเกรทได้เขียนบอกเล่าเรื่องราวไว้ว่างัดเหรียญจากกระปุกมาซื้อทองคนละสลึง น่ารักมากๆค่ะแรงบันดาลใจการออมในปีนี้เลยซื้อทองต้องเจ๊กุ้ง